สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกปั๊มมิวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ b ีเคเปียดเหมือนเดิมนะครับผมนะก็อยู่กับ b ีเคเปียดนะครับอ่ะบัตรเลรนโดนครับพี่น้องให้มาจัด b ีเคเปียดหน่อยนะครับผมนะมาด้วยซึ่งที่สามพันนะครับก็มากับวายเวสสนุนดาวนะครับผมนะจัดกันไปเลยนะครับที่สองพันเลยนะครับไม่แตกเดี๋ยวผมใส่แผนสองครับผมนะมาดูกันนะครับมาดูกันนะขอเปิดประเด็นที่สองพันไปเลยนะครับอ้าตะปัง ถ้าปั้งไม้แรกผมก็เล่นง่ายนะครับแต่ถ้าไม่ปัง้งนี่ซี่นะครับผมถ้าไม่ปัง้งนี่ซี่นะครับผมน่าจะร้องนะครับนั่นไงนั่นไงมันเป็นแต่อย่างนี้นี่เองนะครับเอาแล้วไงจังหวะนี้ลุ้นดาวแล้วนะครับผมมาส,สวยงามงามโอ้เอ้เอ้เเอาแล้วเอาแล้วเอาเร็วเลี้ยวเลี้ยวเลี้วเลีว,าวบาตที่ดีได้บ่๊เดี่ยได้ปุเดี๋ยวายเวียสลุนดาวโอ้ยบ่มาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเบิดนตด้วนี่เอาแล้วไงดวงนีไวายเป็นสุนดาวของเราลุนดาวรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อเอาแลว้สวสองมันข่เอาแลว้วบาทที่นี่เอ,อ้ยสวยงามสวยสวยพี่สวยสวยพี่สวย,ยเรียบร้อยครับพี่ดอกเรียบร้อย ได้ย่างงี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้ไปครับผมเป็นสามสิบห้าไปเลยนะครับเอาข้อสปินได้ที่สามพันห้านะครับไปร้อยรอบเขาบัสสี่ห้าหกปลาแมวร้อยรอบนะครับมันไม่เตีย้ยก็ต้องเฮ็ดยังสี่แหละครับพี่น้องเนียแผนสองแหละครับแผนเรียกมันบ่าเตี้ยกนค่อยกระวางแผนมาก้อนมาเล่นค่อยกระวางมาอีกสี่ตลอดเลยครับผมนะการวางแผนนะครับสไตล์ใครสไตล์มันครับ ตอนนี้ก็ก็เหมือนมาดีนะครับขึ้นมาพันสามแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็ดูดผมกลับคืนลั่วๆนะครับก็ผมชอบอย่างนึงนะครับค่ายพีพีนะครับเวลาหมุนมันหมุนเทอร์โบนะครับเป็นหมุนเร็วดีนะครับผมนะแล้วก็หมดไวดีนะครับผมนะกับเบิ้งเปียงเนวนี้มันจะหมดแล้วนะครับผมเหลืออยู่หกร้อยแล้วนะครับเฮ้ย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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วเอ้ยเ้ยไม่ไม่เอ้ยสามพัน ใหญ่กันตัวเลยครับผมใจมันต้องสู้ใจมันต้องสู้เอาเต็มเกลือค,ครับผมอุ้ยือบเบ็ดดักเอาวานเจี๊ยบครับผมมาเข้าสปินที่3,500เลยนะครับมาดูกันนะครับโอ้โหดูดิครับเหลืออยู่127ครับผมโอเควายมา2ตัวเน้นๆนะครับผมนะขอวายแถวสี่ไม่มาเลยครับผมเอาพี่น้องเอ้ยยากหน่อยก็ได้ ทุนต่อไปแหละครับผมเอาแล้วไงจังหวะที่ดาวมาไม่เอ่ยบายเวสรุ่นดาวบัมาชอบดาวบัมานะครับผมนะใส่กันไปเลยนะครับอืมเอายากหน่อยก็ได้แก้มนื้อแหละครับพี่น้องเอ้ยไม่แตกก็ให้มันลุบไปนะครับเอาเต็มเชียร์ครับผมสวยพิศสวยอา้าดีครับผมโอ้สามพันห้าสวย นี่แหละเขานี่แหละเขาเขาเขาค่อยเรียกว่าเทพเจ้าดวงนะครับเทพเจ้าดวงนะครับจะหมดแล้วนะครับผมนะเด็กก็ยังตายยากเหมือนเดิมนะครับมผมก็อย่างนี้แหละครับผมนะผมบอกเลยมันก็อย่างนี้นี่เองนะครับผมนะก็ปล่อยไหลเลยแล้วกันเนาะ <c oughs> ก็นั่งชมแบบสบายใจนะครับผมนะหลอดตัวนะครับนี่แหละเขาจะเรียกว่านะครับ นี่แหละก็จะเรียกว่าเทพพระเจ้าดวงนะครับผมนะจะหมดแล้วแต่ก็ไม่หมดนะครับเอาเข้าไปนะครับไปหลายไปนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมนพันสามพันสี่ไม่อยู่ไปแล้วนะครับผมนะไหลลื่อๆไปแล้วนะครับผมนะจังหวะนี้ยาวไปยาวไปนะครับเน้นๆนะครับผมนั้นน้นๆเลยนะครับเอาสวางพันไปแล้วนะครับเน้นๆเลยนะครับผมนะสว่งพันสวงเก้าสิบเก้าครับพี่น้องเอยเอาเต็มเชื่อครับาม โอ้ยบไปตัวแล้วครับพี่น้นองเนะอ้พอพอพอสาวสาวสาวเบาได้เบาโอเคมาที่สามพันก็บวกไปที่ห้าพันเลยนะครับก็ฟุกครับผมดวงด้วยนะครับผมนะไม่เบิดดกักก็ถือว่าบุญหัวเลี้ยวนะครับก็ลอดตัวไปนะครับผมบอกอยังไงว่าลอดตัวไปนะครับอ,อโอเคเดี๋ยวเราไปหาเหลีนเนี้ยวใหม่กันดีกว่าเนะไปครับผม